นี่นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำร้านคอมนะครับที่ผมซื้อเมื่อก่อนนะครับที่หลายๆคนชอบถามว่าซื้อมาจากร้านไหนร้านไหนนะครับราคาที่ถูกมากนะครับที่คลิปก่อนๆนะครับย้อนไปดูได้นะครับคอมราคา 6-7 พันก็สามารถเล่น FiveM ได้นะครับก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับนี่ เป็นร้าน ขายคอมมือสองราคาถูกนะประกอบราคาย่อมเยาเป็นมิตรนะไม่โกงไม่เกรียน 100% นะเมื่อก่อนผมก็ซื้อคอมจากร้านนี้นะครับก็แบบดีมากเลยนะครับคอมที่ผมใช้อยู่ที่หลายๆคนชอบถามว่าซื้อจากไหนนะครับที่ผมบอกตามเฟซตามอะไรก็ร้านนี้เลยนะครับมีทั้งคอมมือสองคอมประกอบคอมมือหนึ่งก็มาจ้างประกอบกันได้นะครับก็ค่าประกอบแล้วก็ค่าคอมราคาไม่เกินไปแน่นอนนะครับราคาเป็นมิตรนะครับถูกกว่าแบบไม่ขูดเลือดเนื้อนะครับก็ถือว่าราคาแบบย่อมเยานะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบงบน้อยแต่อยากเล่นคอมนะครับมีทั้งคอมเล่น FiveM เล่น PB เล่น Free Fire FIFA นะครับแล้วก็เกมออนไลน์ต่างๆนานานะมีทั้งเล่นออนไลน์เล่นเฟซเล่นออนไลน์อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับร้านนี้เลยนะผมเป็นเครดิตให้นะครับร้านนี้ดีมากนะครับผมบวก1แล้วแบบ ไม่โกงแน่นอนปลอดภัยหายห่วงนะครับใครที่กำลังหาซื้ออยู่ก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับไม่ต้องไปแอปสั่งของออนไลน์ต่างๆที่ราคาแพงต้องกลัวโดนโกงแล้วก็ คุณภาพไม่ดีนะครับ ร้านนี้หมดปัญหาแน่นอนนะครับนี่นะครับมาดูมาชมกันได้นะครับก็เจอกันในคลิปครับ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ KAKAHO Channel นะครับ แล้ววันนี้คนดูก็น่าจะรู้แล้วนะว่าผมจะมาทำอะไร เห็นจากปกละ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดเรื่อง การแบนของ FiveM ล่าสุดนะครับ ที่หลายๆคนงงนะครับว่าทำไมแบบถึงโดนกันนะครับ แล้วก็ใครหลายคนที่สงสัยนะครับ ผมก็จะมาพูดให้ฟังนะ ผมก็ได้ทำการแบบศึกษารวบรวมข้อมูลมาพอสมควรละ ก็ เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะ ว่าแบบ ทำไมเนี่ยเราถึงแบบโดน FiveM แบนนะครับ และที่สำคัญโดนแบนรอบนี้ ปลดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูด้วย แล้วก็แบบสาธิตอะไรต่างๆนะ ก็เดี๋ยวเราพูดกันก่อนนะว่าทำไม FiveM ถึงแบนนะครับ ก็บอกง่ายๆเลยนะครับว่าที่ FiveM มันแบนรอบนี้มันไม่ได้แบนเพราะเราโปรหรือว่าเราเล่น mod เล่นอะไรนะครับ เพราะว่าแบบคนดังแบบอย่างเช่นแบบมารีสวยมากก็โดนนะครับ แล้วก็แบบอีกหลายๆคนที่แบบเป็น player ใส่สะอาดนะครับ ตามกลุ่ม FiveM นะแบบโพสต์กันระงมอ่ะเอาง่ายๆ ซึ่งคนที่ดูคลิปผมอยู่ตอนนี้ก็อาจจะมีคนโดนอยู่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกให้ฟังนะว่า แบบ ใครที่ยังไม่โดนตอนเนี้ย ก็แบบระวังตัวให้ดีนะ เพราะว่าแบบถ้าโดนไปนี่มันปลดไม่ได้เลยนะครับ แบบร้านปลดนี่ก็ปลดไม่ได้นะครับ แบบ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับจากเพจโหนกระเต็งนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยครับเห็นไหม นี่ครับถ้าโดนมันจะขึ้นแบบนี้นะครับแบบแบนฮาร์ดแวร์นะครับมันไม่ได้แบนแบบบางเซิร์ฟนะก็คือแบนฮาร์ดแวร์นี่เราเข้าไม่ได้สักเซิร์ฟเลยนะครับแบบ มันโดน FiveM แบนอะเล่นเซิร์ฟไหนก็เล่นไม่ได้นะครับ แบบงอมอะถ้าโดนอะแล้วแบบบางคนโดน14 day ก็โชคดีนะก็รอแค่14 วันเราก็จะเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่โดนนะเขาโดน200 วันขึ้นไง ซึ่งรอมันก็รอลำบากครับถามว่ารอได้ไหมมันก็แบบโอ้โห แบบอยากเล่นอะบางคนนะ แต่ว่า ถ้าโดนเมื่อก่อนมันจะปลดได้ไงแต่ตอนนี้มันปลดไม่ได้ครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าทำไมปลดไม่ได้นะ เดี๋ยวคนไม่เชื่ออีก นี่นะครับ โอ้โหแบบ เดิมพันกันเป็นหมื่นนะครับคนดู หมื่นบาทเลยนะเขาก็ต้องแบบมั่นใจว่าปลดได้อะ แต่ว่าเดี๋ยวดูนะว่าจะปลดได้ไหม แต่ผมบอกเลยนะว่าปลดไม่ได้นะ เพราะว่าผมดูมาแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเพื่อใครไม่เชื่ออะ อันนี้ก็ลงอะไรของเขาไม่รู้อะ นี่นะครับแบบโคตรตึง ผมข้ามเลยนะ ใครอยากดูเต็มๆดูได้ที่โหนกระเต็งนะครับ เนี่ยพอสมัคร Rockstar อะไรนะครับเข้าเกมออฟไลน์นี่นะครับเรามาดูนะครับ เข้าเซิร์ฟ Zero Boxing นะครับ ปั๊บ นี่นะครับเห็นไหมนะครับ ปลดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นการการันตีแล้วนะครับว่าปลดไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาวางเดิมพันขนาดนี้เขาต้องแบบฝีมือพอตัว แต่ว่ามันปลดไม่ได้นะครับ ใช่แล้วหลายร้านที่ผมไปลองดูมาเขาก็ขึ้นกันรัวๆเลยนะครับว่าตอนนี้ปลดไม่ออกนะครับรอไปก่อน ก็ถ้าถามว่า เราต้องทำไงนะครับ ก็ใครที่โดนนะครับแนะนำว่าให้รอไปก่อนนะครับรอให้สถานการณ์มาดีกว่านี้นะครับ ตอนนี้ FiveM มันคั่งอะไรไม่รู้นะครับผมจะโดนตอนไหนผมก็ยังไม่รู้นะครับ ใช่ก็คุกกี้เสียงทายกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่ถามว่า มอสท้องฟ้าอะไรพวกนี้โดนไหมก็ดูผมนะครับผมลงมั่วหมดอะ อะไรลงได้ผมลงหมดอะมอสดินน้ำมันอะไรรถปิงลงมาเยอะแยะแต่ว่าไม่โดนนะ แต่ว่ารอบล่าสุดเนี่ยไม่รู้มันแบนเพราะอะไรนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่โดนอยู่ดีอะตึงเกิน ไม่ใช่ลงคลิปไปนี่โดนเลยนะ วันนี้นี่ก็เป็นวันที่12 เดือน 6 2565นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอัปเดตหลังจากนี้นะครับคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดนะครับ อาจจะแบบรีบลงนะครับอาจจะตัดน้อยนะครับอยากอัปเดตข่าวสารให้ไวนะครับแล้วก็ช่องผมไม่ได้ลงคลิปมา จะ8 วัน 9 วันแล้ว ก็ ผมก็ออกมาพูด มาบอกมาเตือนนะครับสำหรับใครที่แบบกำลังกุ้มใจนะไม่ต้องกุ้มนะครับใครที่โดนนะเพราะว่าคนโดนเยอะมากนะครับควรกุ้มไหมเนี่ยโดนเยอะด้วย เดี๋ยวรอ FiveM มันดีขึ้นเดี๋ยวเขาก็น่าจะปลดกันได้นะปลดก็ประมาณ100 200ประมาณนี้แหละ หรือไม่เขาก็อาจจะยกเลิกแบนให้ auto นะครับแบบมันอาจจะผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ หรือว่าแบนด้วยสาเหตุอะไรก็ต้องรอ FiveM มาแจ้งนะแต่ว่าณวันเนี่ย ยังไม่มีอะไรเลยครับยังปลดก็ปลดไม่ได้โดนก็ไม่รู้สาเหตุนะ ก็โอเคครับเรื่องนี้ก็จบไป เหลืออีกเรื่องหนึ่ง ก็พูดไปแล้วก็มีแค่2เรื่องนี่แหละ ก็ โอเคครับสำหรับวันนี้KAKAHOก็มาแจ้งข่าวสารนะเท่านี้นะครับสำหรับใครที่โดนแบนนะครับ ก็โดนแบนฮาร์ดแวร์ด้วย ใครที่โดนไม่โดนยังไงก็คอมเมนต์มา พูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านไปรวบรวมข้อมูลนะครับอาจจะทำอีกคลิปหนึ่งนะตอนที่อัปเดตแล้วอะที่ FiveM มันอัปเดตแบบปลดได้แล้วหรือว่ายกเลิกแบนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกให้รวดเร็วที่สุดนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วน ก็ยังไงเดี๋ยวผมมานะพูดวนไปวนมาอีกแก ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็บ๊ายบุยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ไปละ